To Arena of Valor.
ปึ๊บปึ้งปึ้งซื้อรองเท้าก่อน
Prepare to engage.
โอ้เสียงเสียงค้อนเนี่ยมันช่างไพเราะจริงป้องเป้งป้องเป้ง
ลิงทำไมไม่ไปฟาร์มอ่ะ
ใครวะ
Here comes the Inquisition.
อ๋อ
เฮ้ย
Keep an eye on the enemy.
โอ้ภาษาอย่างละเนาะที่นี่เนาะ ดีมันก็ไปฟาร์มอยู่นี่ไงเพื่อน ภาษาอะไรครับผม มันไม่ใช่ภาษาลาวนะ ภาษาลาวหรือเปล่าอ๋อภาษาลาวจริงด้วย อ่าชื่ออะไรชื่อหลิงเหรอชื่อหลิงบ่อาจจะชื่อหลิงเนาะรายงานตัวผมเนาะ บอ ห้ามอะไรวะ ตอบตอบแม่ มันเป็นภาษาลาวเนี่ยไอ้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 อ่านบ่ออกเด้อไอ้ขอโทษนำเด้อเนาะอ่าผู้ใดนี่ไอ้ไอ้อ่านบ่ออกอีหลี
Executed.
ไอ้ขอโทษอีหลีนะ
An enemy has been defeated.
ไอ้อยากตอบอยู่แต่มันเป็นภาษาลาวไอ้อ่านบ่ไอ้อ่านบ่รู้เรื่องเนาะไอ้ขอโทษนะครับผู้สาว Free Fire เล่นไม่เป็นจริงๆนะไม่เคยไม่ไม่เล่นจริงๆอ่านบ่ออกเนี่ยไอ้ขอโทษเนาะไอ้ขอโทษหลายๆพิมพ์อ่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเออพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปเลยผมอ่านรู้เรื่องนะใครที่ภาษาไทยไม่ได้ผมผมแนะนำภาษาอังกฤษไปเลยนะครับภาษาอังกฤษผมอ่านได้ผมพูดได้นิดหน่อย snake snake fish fish นะงูงูปลาปลานะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เออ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 ลิงมาขึ้นมาว่ะลิงมาขึ้นมาโอ้ยไม่มีฮิวเลยพอดีเลยนี่ ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ ตัวเองก็แฟนก็นอนอยู่บ้านอยู่ว่าเขาทำไมล่ะเออขอบคุณอ่าคุณพรหมนะครับพรหมจักริดนะครับแล้วก็หลิงบอซื้อหลิงเนาะ ถ้าหลิงซื้อหลิงนี่กดหนึ่งให้หน่อยนะ อ่าแล้วก็น้องอนุภาพอ่านไปแล้วเนาะสุคนไพรีเนาะ
An ally has been defeated.
กด ไลค์ stream ให้นะครับผมขอบคุณนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้เพื่อนมึงก็ลงไปแบบอันนี้เนาะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมันไม่ตีบ้านกันเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำไปฉีดบ้านเลย <laughs> โหดแท้ เดี๋ยวให้อ่านเดี๋ยวอ่านให้ทีหลังนะครับเนาะเดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนนะครับตั้งใจก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะบอกเอ้ยพี่มึงโยนเกมเหรอ เนาะ เราไม่ได้โยนเกมนะ แต่เราไม่ได้ตั้งใจเล่นเฉยๆ
Ultimate is ready. Attack!
เอ้ยเซริก้าไปช่วยเขาหน่อยดิ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ามาดิ กลัวมึงเหรอ โอ้เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลย
โอ้ยแม่ง สัตว์ตาย ข้างล่างเป็นสตันสองตัวใครทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักคน
An enemy has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ว่าแต่ผู้สา
มีก้าวกลางข้างหลัง
ว
Enemy double kill.
บ้านจะอยู่ที่ใด เอากลางเลยครับเอากลางเลยครับ
Double kill. Your tower has been destroyed.
เทรด กันไปเนาะ
ป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ใจเย็นสิ
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นก่อนครับให้โอกาสเขาเล่นหน่อย นี่จะด่าอย่างเดียวเลยอะไรวะ
สตันสองตัวแบบอันตีสองตัวจะตายฟิกเกอร์ให้เลยนะเว้ย
ยังเอาไม่ได้เลย แล้วก็หมด
ไอ้คนเรามันต้องผิดพลาดกันบ้างอย่างเงี้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
กลางนะ
มาดิ อีกบ้านอีกบ้าน
ล่างเพียบเลยบนก็เพียบไม่รู้ก็ไปหา แต่แพนด้าถอยกันนะ
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตายไม่เป็นไร
ได้อยู่
You have been defeated.
<laughs>
Double kill.
เฮ้ย เออ เขาไม่ได้ร้องไห้เขาแค่เครียดเฉยๆคือบางทีมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมี inner ในเกมอ่ะมันมีแบบ เออ เอาใจลงไปเล่นเอาแบบแบบความตั้งใจของเขานะเออเราก็ว่าเขาไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปลุมตีแท้งกันนะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. Retreat. Ultimate. Shut down.
ดูลิงดิทำไมไม่กันกลางอ่ะ
โอ้โห
เพื่อ
You have been defeated.
เออ มันไปตีทำไมแท้งวะ
Your tower has been destroyed.
นายเล่นป่ากลางแตกมันเล่นยากนะเว้ย
ไม่
พี่ต้นหนูไม่ได้
ฟังดีๆ ผมว่ามีคนมา
Your team has destroyed a tower.
อ่า สวัสดีน้องสิทธิโชคนะครับตาหน้าต้องเล่นซีเนียลป่าครับ โอ้ยซีเนียลซีเนียลรวมก็จะเอาไม่อยู่อยู่แล้วเออ ตีแท้งมันจะได้ไม่มีตัวยืนนี่ก็ว่าไป เออมันน่าตัดคลิปนะถ้ามันถ้ามันชนะตัดเลยจริง
Shut down. An enemy has been defeated.
มาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิ มาดิมึงกับกูใครจะตายเออ
You have defeated an enemy.
มาดิมึงกับกูใครจะตาย Pro player
An ally has been defeated.
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาเมื่อเมื่อคืนพี่ก็อย่างนี้แหละ เออ เมื่อคืนพี่ก็ เทรนจนเนี่ย จนชนะเออ ถอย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 
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Onslaught.
เอาว่าเห็น
An enemy has been defeated.
ไหม มันต้องมีโค้ชอยู่ในทีมมันถึงจะชนะ
Double kill.
โอ้โห ถ้าไม่มีโค้ชนะมันไม่ไม่ชนะหรอกเอาไปตีบ้านไปตีบ้าน โอ้โหมันก็ให้กูเลือดซะจนจะหมดหาลากเอ้ย ยู โอ้ยอันนี้ไอขอโทษเนาะไออ่านบ่หูเรื่องอีหลีเนาะ เอออย่าไปบูลลี่เขาอย่าไปบูลลี่เขา เขาอุตส่าห์มาดูเราเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม เนาะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เด้อนะฮะภาษาอังกฤษจะได้อ่านหูเรื่องเนาะ ภาษาไอภาษาบ้าน ภาษาบ้านน้องไออ่านหูเรื่องอีหลีนะครับผมเนาะไอต้องขอโทษหลายๆนะครับเนาะ มาเรามาโฟกัสที่เกมกันต่อ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะอย่าไปว่าเขาเลย
Okay.
นะฮะ
ไม่รู้ค่ะหนูจะตายแล้วค่ะ ขอสตันอีกทีนึงลิงค่อยเข้า
Legendary!
ได้อยู่
An enemy has been defeated.
นี่ น่าจะโยงทุเรียนอีกเดือนหนึ่ง
Kill.
โอ้โหเล่เอ้ยเล่เปิดร้านตัดผมยัง
Your team has destroyed a tower.
พี่อยากไป ตัดผมว่ะ พรุ่งนี้เปิดไหมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เอาว่าเจอไมค์อีสปอร์ตอย่างนี้ต้องตัดคลิปลงแล้วเนี่ย เอออย่างนี้เจอคลิปแล้วจริง เออ
An enemy has been defeated.
ได้คอมมาแล้วขาดเวลาอย่างเดียว
Victory!
<laughs> โอเคโอเคเจอกันนะเล่นะ เอาตัดตัดจริงๆเนี่ยตัดแน่นอนตาเนี้ย ไมค์อีสปอร์ตนะถ้าไม่มีไมค์อีสปอร์ตเนี่ยมันชนะนะจริง